สวัสดีครับ ผมสันทัศน์ศรีอเนก คลิปนี้เรามาดูวิธีการประหยัดข้าวโพดเลี้ยงไก่กันนะครับ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ เรานำข้าวโพด แปดในสิบส่วนนะครับ ของที่เคยเลี้ยง ก็นำข้าวโพดมานะครับ แล้วเติมน้ำลงไป นะครับ แล้วก็รอ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ หรือ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วก็นำไปเลี้ยง ขั้นตอนนี้ควรทำก่อนเวลาเลี้ยงไก่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ก่อนการเลี้ยงอาหารนะครับ ควรหาผักหาหญ้าเลี้ยงเขาก่อนนะครับ ยกหนึ่ง ผมจะใช้ผักชายานะครับ นี่นะครับ ผักชายา เป็นผักที่มีโปรตีนอันดับหนึ่งในบรรดาผักด้วยกันนะครับ นี่นะครับ เราเลี้ยงตัดกำลังไปก่อนนะครับ ยกหนึ่ง โปรตีนเบอร์สองนะครับ ก็คือ ผักตำลึงนะครับ ผักตำลึงนี้ผมจะใช้เลี้ยงไก่ที่ขังไว้นะครับ นอกจากจะช่วยเรื่องระบบลำไส้แล้วก็ยังเสริมโปรตีนให้เขาอีกด้วยนะครับก็เป็นโปรตีนที่หาง่ายนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ นี่นะครับ เราใช้เป็นอาหารเสริมให้ไก่ที่เรา ขังไว้นะครับ สี่โมงแล้วนะครับ วันนี้ ฝนจะตกนะครับ ต้องเลี้ยงไก่เร็วกว่าปกติ เราก็จะมา เทน้ำออกนะครับ สังเกตว่าปริมาตรเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับ เราไปเลี้ยงกันเลยครับ ใครอยากเห็นไก่ที่ผมเลี้ยงนะครับ วันนี้ก็จะได้ดูกันแล้วนะครับ พอมาถึง ทางเข้านะครับ หว่านน้ำไปก่อน นะครับ ไก่เขาก็จะแย่งกัน นี่นะครับ แล้วเราก็ หว่าน แยกไปนะครับ เขาจะได้ แยกกันกินนะครับ แล้วเราก็มาใส่ในส่วนของถัง ป้องกันนกพิราบแย่งนะครับ สองกำมือนะครับ ตอนเช้าผมจะใส่ไว้สี่กำมือนะครับ นี่นะครับ ผมทำไว้สามจุดนะครับ เหลือจากนั้นเราก็หว่านไปให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ไก่ก็แยกย้ายกันกินนะครับ อาหารแปดขีดนะครับ แช่น้ำแล้วจะขยายตัวขึ้นมาเท่ากับอาหารหนึ่งกิโลนะครับ คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะประหยัดต้นทุนค่าอาหารลงเยอะนะครับ นี่นะครับ ขอให้สังเกตต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือต้นมะรุมนะครับ ซึ่งใบของเขาจะมีธาตุอาหารเบอร์ต้นๆเหมือนกันนะครับ จะมีพวกโปรตีน แคลเซียม โพแทสเซียม วิตามิน เอ นะครับ สังเกตที่โคนต้นนะครับ ไม่ค่อยมีใบหล่นนะครับ เพราะว่าไก่เขาจะเก็บกินนะครับ ก็จะเป็นการเสริมอาหารให้เขาอีกทางหนึ่งนะครับ ปกติผมจะปลูกต้นแคไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าต้นแคแคลเซียมเขาจะสูงนะครับ แล้วต้นนี้เป็นต้นเชอรี่นะครับ สรรพคุณทางยาเขาคือเป็นยาแก้อักเสบนะครับ ผมปลูกไว้ให้ไก่กินนะครับ ก็คือสังเกตของโคนต้นนะครับ จะไม่มีลูกหล่นนะครับ เชอรี่นี่คนที่เป็นโรคเกาต์กินประจำก็จะดีนะครับ จะช่วยลดอาการปวดข้อได้นะครับ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบ หวังว่าจะนำความรู้ในคลิปนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ชอบก็กดไลค์ สนใจก็กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็ขอจบด้วยภาพที่ป้องกันไม่ให้นกพิราบแย่งอาหารไก่นะครับ